สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับสำหรับคนที่เจอปัญหาสวิตช์เปิดปิดสั่นนะครับข้างๆ iPhone ตรงนี้นะครับ เลื่อนแล้วมันไม่สุดนะครับหรือเลื่อนแล้วไม่ทำงานนะครับ ปัญหานี้มักจะเจอคนที่ใช้ iPhone นานยาวแบบ3 4 2 3 ปี 3 4 ปีนะครับหรือบางคนที่เจอฝุ่นเยอะแล้วไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ จะเจอปัญหาตรงที่ว่า เลื่อนแล้วมันไม่สุด หรือมันเลื่อนแล้วมันดีดกลับทันทีอะไรแบบนี้นะครับ ให้เรามาสังเกตที่ปุ่มสวิตช์นะครับ คือจริงๆเนี่ยอย่างเครื่องนี้ผมใช้มาประมาณ 6-7 เดือนประมาณนี้นะครับ มันก็เริ่มมีฝุ่นนะครับ แต่ผมเป็นคนที่ทำความสะอาดบ่อยนะครับ ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาพวกนี้นะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับ ก็จะมีไม้จิ้มฟันนะครับ แล้วก็แบบไม้นะหรือเป็นพลาสติกก็ได้ แล้วก็มีแปรงสีฟันอ่อนๆนะครับ แปรงสีฟันนะครับ แนะนำให้หาเป็นขนเล็กๆนะครับ แล้วก็แบบนุ่มๆนะครับ มันจะช่วยขัดได้ง่ายหน่อย พอเรามาถึงนะครับ เราก็ ลองขัดเลยนะครับ ใช้แปรงสีฟันช่วยขัดก่อนนะครับ ถ้าขัดแล้วมันไม่ออกนะครับ ก็ใช้ไม้จิ้มฟันเนี่ยเป็นตัวขัดแทนนะครับ เป็นตัวเขี่ยแทนนะครับ เพราะว่าบางเครื่องนะครับเขาจะมีแบบเจอทั้งฝุ่นทั้งน้ำทั้งขี้ไคลทั้งอะไรหลายๆอย่าง แล้วมันอุดข้างในเป็นก้อนแข็งๆเลยนะครับ ก็ใช้ไม้จิ้มฟันในการเขี่ยนะครับ เขี่ยให้มันขยับ เขี่ยให้มันเขี่ยออกไปเลยนะครับ เขี่ยไปเลยนะครับ พอเขี่ยออกมาเสร็จแล้วเราค่อยใช้แปรงสีฟันขัดฝุ่นอีกทีหนึ่งนะครับ ขัดให้มันสะอาดนะครับ พอหลังจากที่เราขัดแล้วนะครับ ด้านหนึ่งสะอาดแล้วนะครับ เราก็ลองเลื่อนสวิตช์ลงนะครับ ให้มันขึ้นขีดสีแดงส้มๆนะครับ ดูว่าฝั่งบนสกปรกด้วยหรือเปล่า ถ้าสกปรกเราก็ทำความสะอาดด้วย แต่ฝั่งบนที่เป็นสีส้มๆสีแดงที่มีขีดตรงนี้เนี่ย น้อยเครื่องที่จะมีฝุ่นเข้าไปอุดตันนะครับก็ลองแต่ก็ทำความสะอาดด้วย วิธีนี้นะครับ มันก็จะเป็นวิธีการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับ ที่ผมจะมาแนะนำนะครับ ว่าใครเจอฝุ่นอะไรเงี้ยมันก็ลองทำความสะอาดดูนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าทำแล้วยังไม่หายนะครับ อาการแบบประมาณว่า ไปกดโดนปุ่มนะครับ ไม่ได้ไปเลื่อนนะ แค่โดนนิดนึงอ่ะ มันก็สั่นแล้วก็แบบหยุดทำงานสั่นหรือเลื่อนแล้วมันก็ไม่ทำงานนะครับ อันนี้อาจจะต้องไปซ่อมเปลี่ยนปุ่ม หรืออาจจะต้องดูว่ามันช็อตที่ส่วนไหนหรือเปล่านะครับ ก็ ผมก็มาแนะนำ การแก้ไขปัญหาเบื้องต้นตามนี้นะครับ ยังไงลองไปทำกันดูนะครับ ถ้าไม่ได้ก็คงต้องไปซ่อมหรือจะมาซ่อมที่ผมก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาเพียงเท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ